สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้อยู่กับน้องหวานสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญของเรานั่นเองนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าเทรลเลอร์ที่เท่าไหร่เนาะเข้าเยอะจนจำไม่ได้เหมือนกันนะคะสำหรับเทรลเลอร์นี้เนาะมีรถเข้ามาใหม่เลยทั้งหมด ห้า คันกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันเลยดีกว่าไปเลย มาคันนี้นะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ เจ เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีตู้ทึบมาให้เรียบร้อยแล้วเหมาะสำหรับสายวิ่งร่วมมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะมาจ้ะหรือว่าอยากได้เป็นคอกเราก็สามารถเปลี่ยนให้ได้เลยนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็น isuzu D-Max สองจุดห้า กันเลยทีเดียวนะจ๊ะแต่งซิ่งๆมาพร้อมเรียบร้อยแล้วเนาะสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูสภาพรถเพิ่งเข้านะ สวยขนาดนี้ถ้าเราเอาน้องไปอาบน้ำจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกคนจ๋าต่อไปนะคะจะเป็น Toyota Vigo นะคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน สี่ประตูกันเลยทีเดียวนะ เครื่องแรงๆกันเลยนะ ใครที่กำลังมองหาตัวแรงนะ มาแล้วนะจ๊ะเข้ามาแล้วกันเลย ไปจ้าต่อไปนะคะ ด้านบนก็จะเป็นมิตซูนะ ด้านบนจะเป็นมิตซูล้อแม็กสวยๆสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะ ดูน้องนะล้อหน้ากับล้อหลังอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหวานจัดการให้เรียบร้อยเลยเด้อและคันสุดท้ายของเรานะคะ ขายดีมากๆเลยนะสำหรับน้อง เอ่อ ซูซูกิสวิฟนะซูซูกิสวิฟสีดำนะ บอกเลยนะว่าเข้ามาเร็วไปเร็วมากๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เข้ามาบ่อยมากเลยนะสำหรับซูซูกิสวิฟนะเทรลเลอร์นี่นะหวานเปิดจองแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะห้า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 ร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพลาดไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่กำลังดูอยู่นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะ ถ้าอยากเป็นเจ้าของนะคะสามารถโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า เก้า ห้า ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า เก้า ห้า หรือเบอร์โทรนะ เดี๋ยวเราขึ้นอยู่ให้ด้านบนเลยนะจ๊ะ เบอร์โทรเราขึ้นอยู่ให้ด้านบนเลยนะจ๊ะพลาดไม่ได้แล้วนะเทรลเลอร์นี้แทนเธอเทรลเลอร์นี้นะ เปิดจองแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นจ้า บ๊ายบาย
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ